เอ้า ก็สวัสดีครับ คุณก็อยู่กับผมนายชาออสแล้วก็อยู่กับรายการ AI Gamer ตอนนี้เราอยู่แก Battlefield Bad Company 2 นะครับ ก็กลับมาต่อกันเลย หลังจากที่ไม่ได้มา cast กันเป็นชาติเลยนะครับ ชาติปางก่อนเลยนั่นแหละ นะ ก็นานๆทีนะจะได้มา cast ช่วงนี้ก็ มันแหลกๆหน่อยวะ ย้ายมาอยู่บ้านป้านะครับ ก็ไม่มีเน็ตนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ cast เท่าไหร่ รู้สึกว่าจะมีคน request World of Tank เยอะเหลือเกินเดี๋ยว โอเค โอเค มาโลเตรียมตัวยิง
Yeah, there's a lot of rubble on the road. Maybe IEDs. We gotta go slow.
ที่จริงปืนนี้มันก็เป็น.50นั่นแหละ แต่เขาเอาใส่เคสใหม่เฉย โอ้โห RPG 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 มันแหลกจังวะ มันแหลกจังเบย เอ้ย มันจะขึ้น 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 ไม่ให้ขึ้น มันแหลกจุงเบย รออะไรวะ รออะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเชิญมึง อุ้ย ใครยิง อ๋อ นี่มีแจ็คลีนติดอยู่บนหลังรถ เอ้ย ไม่ใช่ มีโทโมฮอค มาเป็นสิบเลย รู้สึกว่าช่วงนี้ก็มีคน request World of Tank มาเยอะเหลือเกิน เนี่ย เดี๋ยวผมจัดให้ แต่ผมขอจบซีรีส์นี้ก่อนนะ ขอจบซีรีส์ Battlefield Bad Company ก่อน แล้วจะจัด World of Tank ให้สัก กี่ตอนดี สัก3ตอนนะ แล้วก็ แน่นอนนะต้องมีคนมาเล่นกับผมด้วยล่ะ นะ ก็รู้สึกมีคนขอมาเล่นด้วย โอเค ผมจัดให้ครับ เดือนเมษาครับ คุณรอเลย เดี๋ยวผมจะทำเป็นวิดีโอเหมือนแจกเกมอ่ะ หรือเปล่าวะ อ่ะ เมษาก็วันเกิดผมนะ เอ้ย วันเกิดผมผมแจกเกมดีกว่า แล้วจะหาผู้โชคดีมานั่งแคสเกมในงานวันเกิดผมด้วย โอเคนะครับ อ่ะ กลับมาที่เกมก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็ถูกจู่โจมจากทางรัสเซีย ตอนนี้เหมือนว่าเรากำลังจะพาพยาน อุ้ย ยิงยิงยิงเดี๋ยวนี้ ยิงเดี๋ยวนี้ ลงน้ำไปแล้ว โอ้แย่แล้วCAS support มันคืออะไรวะอุ้ย โอ้โหให้กูลงพื้นไหมเหรอให้กูลงพื้นได้โปรด เฮ้ยเฮ้ย กล่องระเบิดนี่ว่ะ อย่าลืมครับติดตามผลงาน เล่นไปแคสไปนะครับใน Far Cry 3 ผมก็จะพยายามเอาภาษาอังกฤษที่ผมรู้อะ มาประยุกต์ใช้ เล่นเกมไม่ใช่ได้แค่ความรู้ ความสนุก อารมณ์ มันต้องได้ภาษาด้วยครับเนี่ยแหละที่ผม อยากเล่นเกม คงจะมีคนถามว่าเอ้ยเล่นเกมแล้วได้อะไรอ่ะนี่ครับไปดูคลิปนี้ครับเล่นเกมแล้วได้อะไรของลุงพีอุ้ย เดี๋ยว ลุงพีอย่าพึ่งลุงพีอย่าพึ่ง อุ้ย เดี๋ยวลุงพีใจเย็นก่อนลุงพี อุ้ย
Light those guys up.
เราไปดูคลิปของลุงพีด้วยครับ หูหูหงหงหูไปหมดเลย โอเค Bravo 2 ตอนนี้ Spending to the heavy order down โอเค เฮ้ย อยู่บนกองไฟเอ้ยกองไม่ใช่กองไฟกองไฟ โอเค
We're charging into artillery and it's been a
จ่าเราต้อง
I expect at least a pretty please.
ช่างมันเถอะสวิตอ่ะ เห็นตู้ปืน เห็นตู้ปืนแล้วต้องกด Primary 2 เป็น XM 8 XM 8S นี่ก็เป็น XM 8S เอาเป็นอะไรเอ่ย ปืนพกเลย โอ้ย frame rate มันวิ่ง20กว่าเองเหรอ วิ่งให้30กว่า อุ้ย โอ้หาที่กำบัง แล้วผมก็จะพยายามแปลอุ๊ มูบินผมก็จะพยายามแปลเท่าที่ อุ้ย โอ้กูจะตายไหมเนี่ยโอ้โหหน้ากูแดงหมดแล้ว ผมจะพยายามแปลที่ผมแปลได้นะเพราะไม่ได้มาแปลนานแล้วอุ้ยอุ้ยเพื่อนโทษโทษโทษ อือหือ
Pieces! We're not gonna make it!
เราไม่ต้องการทำมัน
Shut up and move, Haggard. We out of time.
เราต้องรีบออกไปจากที่นี่เราไม่มีเวลา อู้อู้ อุ้ย มันทำเหี้ยอะไรวะ เข้าไปดิ เข้าไปดิ เข้าไป เออ
Look, there's some enemy.
Drop him.
ไปต่อ พกได้ไหม MP443 พร้อม อ๋อ อ๋อ มันให้เราไปเหรอ หายไปไหนแล้ววะ อือหือ ทำไม อุ้ย อุ้ย มันไม่เหมือนใน Battlefield 3 วะ อืม อือหือ อืม ข้างใน เข้าไปข้างใน โอเค ข้างในก็ข้างใน อื้อหือเอ้ย มันทำวิ่งแบบ Battlefield 3นี่หว่าต้องกดชิปค้าง <laughs> เล่น Call of Duty อุ้ย เสียงมันดังจังวะ เล่น Call of Duty แล้วแบบ ไม่รู้สิ แน่นอนล่ะ Call of Duty Modern Warfare ทุกภาค เฮ้ย อย่าบอกแล้วกู เอ้ย ผ่านไอ้นี่แล้วเนี่ย ขึ้นมา ขึ้นมา ครับ เราชื่อมอโร่ คนนี้ชื่ออะไรไม่รู้ เซิร์ก อันนี้ชื่อเซิร์กหรือเปล่า เขาไม่จับเลย ในคนที่ถือ M60 นี่คือชีวิตตี้
You have orders to take me alive.
โอเค ฉัน เห็น นายมาตามคำสั่ง เพื่อชีวิตของนาย เฮดบัตหนึ่งที
Yeah.
ใช่
Thank you.
ขอบใจ
Shoot him if he moves.
Always the same thing.
ยิงเขาแล้วค่อย ไป
I beg your pardon?
You say, shoot him if he moves.
นายจะยิงฉันแล้วไปเหรอนะ คิดว่าออกไปง่ายๆเหรอ
The truth of this situation.
Now the situation is, we got all the guns. Sarge, it's a shipping manifest.
แล้วตอนนี้ไอ้ station เนี่ยมันอยู่ในปืนของฉัน
So who sent you?
We need to go now as opposed to later.
เราต้อง ไปเดี๋ยวนี้
Aguirre sent you, didn't he? He's a clever adversary, you know.
แม่งซับขึ้น ช้า
Fine move to capture me.
ถึงนายจะเคลียร์ที่นี่แล้ว
Sarge!
Adversary.
อะไรวะ
He's played well to get this far.
เซิร์ก ภาพค้าง
So have you. I grant you.
แล้วนายจะเล่นกับอะไร นายรู้เหรอว่านายเล่นอะไรอยู่ กูไม่รู้
Forget about it. Just move.
โอเค เราต้องรีบไปที่นี่ ซับใหม่ที่หลัง ผมอยากทำ Battlefield ภาคใหม่เนี่ย
Hey, you kiss your mom with that mouth?
ครับทำ Battlefield ชื่อ Battlefield Valentine น่าจะเท่
Hey, someone give me a smoke, huh?
เอ้ย
I'm parched.
มีใครเห็นฉันไหม
Crazy fucking hippie!
โอ้ ฉันโคตรดีใจแบบพี่เฮี้ยเลยเวลาที่เห็นนาย โอ้ ฮะ จบแล้วเหรอ อะไรอ่ะ โอ้โห นะครับครับ ไว้เจอกับ part หน้านะ โอเค วันนี้ก็จะ cast หลาย part หน่อย โอ้โห มัน part นี้ยาวชัวร์ โอเค แค่นี้นะครับ bye